Best of me now, best of me now, best of me now, best of me. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.
โอเคมันก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพวกผมเช่นเคยนะครับ JTKT Channel เนาะยังอยู่ชุดเดิมนะครับ <laughs> พอดีว่ารีบมานะนัดน้องไว้อีกคนนึงนะครับ คือน้องเขาอ่าเอารถมาให้รีวิวก็คือน้องเขาอยากรีวิวรถนะครับ แต่คือรถคันนี้ผมบอกบอกไว้ก่อนนะว่า อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าไปเน้นที่เครื่องนะครับ ส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่เครื่องหมดเลยเนาะคือน่าจะเป็นคันแรกนะครับคันแรกของผมเลยแหละนะครับ อ่าถ้าใครเคยเห็นรถของนาคมนะก็น่าจะรู้นะครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ ของนาคมอาเกินคร่าวๆก็เป็นคันสีม่วงแล้วกันนะครับ เป็นคันสีม่วงนะครับของนาคมเนาะคันนั้นมีนิชินทั้งชุดนะครับ ก็ถ้าใครรู้ก็คงจะรู้แหละนะครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับก่อนจะพาไปดูเดี๋ยวพาไปพบกับเจ้าของรถกันเลยดีกว่าสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับผัม
บ
ช่องอะไรครับนี่
อ่ามาจาก JTKT Channel ครับผม
อ๋อครับสวัสดีครับ จี ที Channel ครับผม
ครับ <laughs> คนคนอาจจะไม่ค่อยรู้นะครับ เกี่ยวกับช่องผมนะ เพราะว่าชื่อมันจะรัวๆนิดนึงนะครับ คือผมตั้งชื่อชื่อช่องอ่ามันเป็น เจ ที เค ที นะครับ ก็คือเวลาพูดมันจะ ยาวๆไปเลย <laughs> คนส่วนใหญ่จะค่อยแบบว่าจะจำไม่ค่อยได้นะครับ ก็อ่ะอันนี้อยู่กับน้องอะไรครับ
น้องตังครับผม
น้องตังเนาะอายุเท่าไหร่ครับน้องตัง
สิบสี่ครับผมแต่แต่ชอบรุ่นแปดศูนย์ครับ
สิบสี่ปี อ๋อยุคก่อนหน้าหย่อนก่อนเก้าศูนย์อีก
ใช่ครับผม
โอ้โหคือแบบสุดจริงๆนะคืออันนี้เรามาอ่าขออนุญาตใช้พื้นที่ของโรงเรียนนะครับคือน้องเรียนอยู่ที่นี่เนาะ
ครับผม
ก็เลยแบบกล้าเข้ามานะครับพวก
ไม่ไม่บอกชื่อแล้วกันครับโรงเรียนเดี๋ยวเสียหายครับ
อ่านะนะครับ เดี๋ยวโรงเรียนเขาเสียหายนะก็คือคือผมอ่ะมาก็ก็ไม่เคยเข้ามาหรอกนะครับด้านนี้ก็เข้ามาครั้งแรกนะเนาะ <laughs> นะเดี๋ยวให้น้องพาไปดูเลยดีกว่าน้อง
ครับผม
ขับอันนี้เป็นรุ่นอะไรเอ่ย
Yamaha RXS ครับผม แต่
RXS
จะแปลงเป็นคอนคอร์ดครับ
อ๋อจะแปลงเป็นคอนคอร์ดนี่เดี๋ยวให้ดูรถเดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่
ไม่สวยครับ ทำหมกไว้ก่อนครับอันนี้
เนี่ย อันนี้คืออันนี้เป็นน้องเขาบอกว่าเป็นเกริ่นเขาก็คือเป็นรถตกรุ่นมา
ใช่ครับผม
อันนี้คือของคุณลุงเหรอหรือว่าของคุณลุงมอบให้
ใช่ครับ ลุงเขามอบให้ครับ เพิ่นจอดทิ้งเป็นสิบปีแล้วครับ
อ๋อ ก็คือเพื่อนไม่ได้ใช้แล้ว
ใช่ครับผม
ก็เราก็เสียดาย
ครับ
เนาะก็เลยมาปลูกบ้านใหม่เนาะอันนี้ทำทำส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องใช่ไหมจะเก็บเครื่อง
ใช่ ใช่ครับผม
ซะเยอะกว่าเนาะ
เก็บที่เครื่องเยอะกว่าครับ
อ๋อ
เยอะสุดนี่ค่าซ่อมครับผม
<laughs> อันนี้คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับสำหรับเป็นอ่ารถเก่าเนาะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะต้องซ่อมก่อนก่อนที่จะ
ซ่อมอย่างเดียวนี่รวนทั้งระบบแล้วนี่อันนี้ครับ
เนาะคันนี้นะ
ครับ
ก็คือไปทั้งเครื่องเลย
ใช่ครับผม
อู้แต่ว่าส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเห็นสายไฟนะ สายไฟอยู่ไหนผมไม่ค่อยเห็นนะทุกคน
โอ้ นี่ครับมันจะเลี้ยวร้ายนิดนึงครับสายไฟใต้ถังน้ำมันเลยครับผม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โห
ใต้เบาะด้วยครับอันนี้
อาจจะมืดๆนะทุกคนก็คือแสงมันหมดแล้วนะครับแสงมันลงแล้วเนาะนี่สายไฟส่วนใหญ่อยู่ในนี้หมดเลย รีเลย์ดีเลย์อะไรทุกอย่างนะครับก็คืออยู่ในนี้หมดเลยนะ คือแบบ เก็บเก็บไว้ตรงนี้หมดเลยนะเดี๋ยวให้น้องส่องไฟให้ดูอ่ะ
ใช่ครับผม นี่แหละครับเก็บไว้นี่หมดครับผม
นี่
ลายๆครับอันนี้
โอ้โห
แล้วก็ตรงตรงไฟนะครับผมเก็บเก็บไว้ในนี้เหมือนกันครับพวกชุดไฟนะครับผม
โอ้ อ่า อัน อันนี้ก็ซ่อนด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
เปิดมานี่ดูไม่ได้ครับผมดูไม่ได้เลยครับ
โอ้สุดสุดสุด <laughs> คือสายไฟอ่ะเขาให้เก็บเก็บข้างนอกแล้วทุกคน แต่น้องมันเก็บแบบ หนึ่งอ่าใส่ไว้ในนี้ก่อนอ่าอันดับแรกใส่ไว้ในนี้ก่อนแล้วก็ได้ไล่มา
ครับ
แล้วก็มาซ่อนไว้ตรงนี้
ครับแล้วต่อมาก็เริ่ม
อันนี้
ใต้ใต้
ดู
ใต้เบาะแล้วนี่
คือลามไปเรื่อยนะ
เก็บได้เก็บครับ
โอ้โห คือรถมันเป็นรถโล่งๆเนาะใช่ไหมคือถ้าแบบว่าถ้าเก็บเป็นสายไฟข้างนอกก็จะดูไม่สวยเท่าไหร่นะครับ
ครับ ใช่ครับผม
ตอนแรกผมผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นรถอะไรก็ ก็ยังงงๆอยู่นะครับตอนมาตอนแรกเนาะ
จำในชื่อนักคมดีกว่าครับ
เออเออถ้าถ้าใครแบบว่าไม่รู้จริงๆก็เอาเป็นรถของนาคมดีกว่านะ <laughs> เออนะครับมาชุดบนชุดบนมีอะไรบ้างชุดบน
แฮนด์ของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ครับผม
อันนี้ของ เอ็ม เอ็ก
ต่อเพื่อนมาครับ
ทรงต่ำเนาะอันนี้ต่อเพื่อนมาเท่าไหร่ตอนนี้
ตัวนี้ร้อยหนึ่งครับต่อมา
ฮะ
ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยเดียวเองเหรอ
ครับ
เฮ้ย
ร้อยร้อยหนึ่งนี่คือ
Okay.
มันเจาะมันเจาะมาน่าเกลียดมากครับนี่เจาะใส่พวกพวก
อ๋อเหรอ อ๋อก็คือสวิตช์อะไรพวกนี้ใช่ไหม
นี่ครับ ใช่ครับแล้วผมแล้วผมก็เอามาซ่อนนะครับผมซ่อนแบบนี้เลยครับผมไม่เห็นนะ
อ๋อ ก็คือเอาพวกนี้มาบังๆไว้
ครับ
นี่ ร้อยหนึ่งทุกคน
อันนี้อย่าไปสนใจครับลุงผมติดแต่แรกแล้วผมมันเอาไม่ออกครับ
เออ อันเนี้ยดูดูดิ คือแบบเป็นอารยธรรมเก่าเก่าจริงๆนะครับรุ่นนี้บอกเลยว่าเก่าจริงๆนะ <laughs> คือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงดีก็คือส่วนใหญ่น้องเอามาก็ต้องซ่อมเนาะมันเป็นรถอ่ารถเก่าอยู่แล้วนะครับก็คือ
ตาม ตามงบเลยครับ
เนาะก็คือน้องยังเรียนอยู่นะครับใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่ายังเรียนอยู่เนาะเพิ่งจะสิบสี่ปีเองนะครับก็ได้รถมามาทำก็ อันนี้เราเราหาตังค์ซ่อมเองไหมหรือว่ายังไง
โอ้หาเองครับผม
หาเองเนาะก็คือไม่ได้ขอพ่อแม่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับไม่ขอครับรถตัวเอง
ก็คือ ไม่ได้ลำบากพ่อแม่นะครับก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับน้องๆเนาะสำหรับใครที่ อ่าอยากแต่งรถนะครับแล้วก็ แบบว่ายังไงอ่ะ ยังยังขอตังค์พ่อแม่อยู่ก็อย่าไปขอท่านนะครับก็ อาจจะขอเล็กๆน้อยๆได้นะครับแต่ว่าไม่ไม่อย่าไปแบบไปฝืนตัวเองนะครับคือเห็นเพื่อนแต่งเอ้ย รถร้อยสิบอย่างเงี้ยสวยๆอย่างเงี้ยอยากได้เหมือนเพื่อนนะครับก็ ไปบังคับพ่อแม่นะครับ ว่าขอตังค์ซื้อนู่นซื้อนี่นะครับอันมัน
เราค่อยๆทำดีกว่าครับผมไม่ลำบากครับผม
ใช่ครับก็คือ มีอะไรก็ขี่ไปก่อนนะครับ ก็คือมีตังค์ค่อยทำนะครับ ตามงบของตัวเองเนาะ
เหมือนมันผมแรกๆอยากได้รุ่นนี้ครับผมตอนแรกขับทีน่าก่อนนะครับ
ใช่ไหม เอาขับเทน่าก่อนเหรอ
เริ่มจากทีน่าก่อนนะครับผมแล้วติดใจครับ
อ๋อ
เลยขยับมาเป็นรุ่นนี้นะครับผม
นี่นี่นี่เป็นไง ความชอบ เด็กรุ่นใหม่นะ แต่ว่ารักในสองทีนะครับ นี่อุ้ยมาเครื่อง อันนี้เครื่องเราทำอะไรไปบ้าง
เครื่อง ของ อาร์ เอ็ก เค ครับผมแยงนิดหน่อยครับ
อ่า แยงนิดหน่อย
ถ้าถ้าไม่เชื่อถ้าถ้าบอกว่าเดิมจะเชื่อไหมครับนี่ปะกินนะครับ
อ่าเออมีไหม
ครับ
นี่นี่นี่
ปะกินจะเชื่อไหมครับผมถ้าบอกว่าเดิมนะครับ
เห็นไหม นี่ ก็เห็นเป็นประเก็นใสๆอยู่นะทุกคนนะ ถ้ามองแบบทะลุเข้าไปนะอ่านี่นะครับ
ครับ ปะกินปะกินกาวครับผมปะกินถอดแล้วครับ
ประเก็นกาว <laughs> ประเก็นกาวเนาะนี่ อันนี้เป็นลูกอะไร
ลูกลูกเดิมครับผม
ลูกเดิมเนาะลูกเดิมในไซส์เลย
เดิม เดิมมันห้าแปดแล้วครับลูกเดิมมัน
อ่า โอ้ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ครับผม
ใหญ่นะห้าแปดไม่เล็กนะครับทุกคน
ไม่เล็กนะครับ
โอ้โหไม่เล็กนะครับ เออ ไม่เล็กนะ เออ บอกไว้ก่อนไม่เล็กนะครับ <laughs> เนาะอันนี้ทำกี่รอบแล้วเครื่อง
โอ้เป็นสิบรอบแล้ว
สิบรอบแล้วเหรอ
แบบมันแบบถ้ารวมซ่อมอ่ะสิบรอบครับผมถ้าถ้าทำถ้าทำแบบแรงนี่สองรอบครับผม
อ่า สองรอบ อืม อันนี้เคยเคยเอาไปไล่กับห้าสามมาด้วย
ใช่ครับผม
ได้เท่าไหร่คันนี้
โอ้ประมาณร้อยยี่แล้วอันนี้อันนี้ยังไม่ไล่ครับผมเพราะว่าสเตอร์ก็ยังใหญ่อยู่เลยครับ
ร้อยยี่เลยนะ ยังไม่ไล่ อ๋อ ยังยังไม่เต็มระบบเลย
ใช่ครับผม
ว้าว เป็นไงร้อยยี่มาแล้วอ่ะ คุณปู่อ่ะเออ
วัน วันที่ไล่ห้าสามแล้ววันที่ลูกทะลุครับผม
อ๋อ ก็คือทะลุรอบแรกเลย
ใช่ครับผม
อ๋อ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ นี่เป็นไง
ใช่ครับ
อันนี้เป็นคาบู เอ็นโป
N Pro ครับผม
อันนี้เป็นเอ็นโปแท้ไหมนี่
ของมิคุนิครับผม
อ๋อ ของพี่คนนี้รู้ๆกันอยู่นะครับ
ใช่ครับ
งานเกรดดีนะ นี่ ก็โอเคนะครับ นี่ คือผม ตอนแรกอ่ะ มาก็งงๆนะครับว่า กูจะไปยังไงเนาะ <laughs> เจอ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 แบบ เจอสภาพนี้คือกูกูจะไปยังไงวะ ก็คือตกใจนะเห็นในรูปผมก็ผมคิดว่ามันเป็นรถพวกอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน
รุ่นใหม่ป่ะครับ
ไม่ไม่ไม่รุ่นรุ่น custom อ่าพวกพวกจีพี
อ๋อ อ๋อครับ
เอ็กซ์ อะไรพวกเนี้ย
chopper ป่ะครับ
เออคล้ายๆพวกนั้นเลย
ครับ
นะเห็นในรูปเนาะน้องส่งมาให้ดูนะเมื่อวาน เมื่อวานหรือเมื่อเช้าผมก็ไม่แน่ใจแล้วลืมลืมแล้วเหมือนกันเมื่อวานเนาะอ่านี่
เมื่อวานครับผมให้เพื่อนส่งไปดูก่อนนะ ครับ
ก็ ผมก็คิดว่าเป็นรถอ่าคล้ายๆพวกนั้นนะครับพอมาดูจริงๆเฮ้ยแม่งไม่ใช่นะครับมาเป็นควันมาเลยนะ <laughs> นี่นะครับอันชุดล่างล้อเดอะอะไรพวกนี้ก็ยังเป็นของเดิมอยู่ใช่ไหม
ของเดิมครับผมยกเว้นล้อครับล้อเปลี่ยนให้เล็กลงครับผม
อ๋อเป็นยางที่เล็กลง
ติดติดมาตั้งแต่ลุงแล้วครับ
อุ้ยลายยางเก่าเลยนะยางข้าวโพดนะครับทุกคน นี่ลายข้าวโพด ยังใช้ได้อยู่อ่ะ
ครับผมใช้ได้ครับแต่อันหลังนี้ไม่ไหวครับผม
ยังใช้อ๋อ อ๋อนี่คือเปลี่ยนเป็น
ใช่ครับเปลี่ยนเป็นใหญ่กว่าเดิมครับให้มันดูหมอบๆนิดนึงครับ
ข้าวโพดเหมือนกันเลยนะ นี่นี่นี่ นี่เป็นไงให้ดูทรงให้ดูทรง เออสวยดีสวยดีเฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวลองคล่อมดูดิลองลองถ่ายถ่ายพี่ดู
อ๋อได้ครับผม ลองขับก็ได้นะครับ <laughs> ครับ
ไม่ไม่ขับดีกว่าขับไม่เป็น นี่เดี๋ยวขอขออนุญาตนะครับลองคล่อมโอ้โหต่ำมากต่ำจริง
อ่าได้ครับผม <laughs>
ตามจริงทุกคนคือ ดูดูดิ เป็นไง
โอ้เท่อยู่นะครับเข้าตรงรุ่นตรงรุ่นไหมครับนี่
เป็นไง อย่างเก่าครับน้องๆบอกเลยสุดจริงสุดจริงคือคือ fitment ของรถน่ะ ที่นี้คือกล้องผมมันฮิตนะครับ
อืม
ก็เลยเปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนเป็นโทรศัพท์แทนเนาะ
แบบเฟี้ยว
นี่
<chuckles>
ดู fitment เป็นไง คือต่ำจริงๆนะคือแบบ คือหมอบได้เลยอ่ะหมอบหมอบงี้ได้เลยอ่ะใช่ไหม
ครับ
หรือถ้าเป็นถ้าเป็นแบบอ่าความเร็วสูงๆหน่อยนอนนอนเลย